สวัสดีจ้าวันนี้พบกับตั้มมี่ Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตั้มมาผู้เดียวอีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ตั้มจะพาสู่ผู้ทุกคนมากินตำสตอหนวดหมึกจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งอุ้ยหนวดหมึกแบบยั่วๆเบิ่งแก้มสตอค่ะมะระขี้นกนำค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะมาซดน้ำนำกันจ้าเบิ่งปลาแดกแบบนัวๆแห้งค่ะ อืม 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 ค่ะบางเขาเจ้าสังสรรค์หยังเนาะ อืม อืม อากาศร้อนร้อนค่ะพี่น้อง อืม คือสิติดลิขสิทธิ์บ่เนาะ เบิ่งเพลง อืม ทั้งเสียงรถทั้งเสียงเพลงพี่น้องค่ะ อืม ตั้งแต่วันเกิด อืม ลูกบ่อยู่บ้านก็เงียบเงียบพี่น้อง ปกติลูกอยู่สองคนมันก็สิแบบเถียงกันทะเลาะกันเนาะ มันดื้อ อืม อืม เพื่อนเขาติดลิขสิทธิ์ค่ะคลิปเนี่ย บอกไว้ก่อนเลย เปิดแบบดังแฮง มันเป็นหยังหรอก ที่พื้นที่โต ที่โตแห้งเปิดแห้งกว่านี้ อืม กินแนวแสบท้องแต่เว้นไปเลยพี่น้อง นั่นแหละ อืม อืมว่าเดี๋ยวไปเล่นเขาตา เหมือนหมึกแบบกรุบๆใช่ไหม มาตำใส่ต่อ จ้าเอ๋ ไหนเนาะ
นี่ค่ะ
จ้าสวยกันเลย
อยากอยากกินแตง
อยากกินแตง นี่มีแตงเลยลูก
ไม่ ไม่ไม่มีปลาหมูด้วยเหรอ
มีกินไหม
มากินมันเผ็ด
มันเผ็ดเหรอ แม่มันเก่งเลยที่เป็นเลย อืม นอนนอนนอนไม่กินไม่กินไม่กินนะ ของขวัญไม่เอาไม่เอาของขวัญ
วันมันดื้อแมว
ไม่เอา อืมเผ็ดมาแม่จะตับให้
ไปเรา นั่งรถไป
อืมเผ็ดแท้ๆไม่ได้ เผ็ดไหม เผ็ดไหมน่ากินไหม
อยากกินน้ำ
คุณปู่ค่ะเอาน้ำให้ของขวัญกินหน่อยค่ะคุณปู่ เอาน้ำให้กินหน่อย แม่บอกแล้วว่าอย่ากินเผ็ด อย่ากินน้ำคุณมา
ฮะ
อืมมาแล้วขวัญ
ฮัลโหล ไป
อืมขวัญขวัญ อืม บีแล้วก็กินท่านอะไรคะพี่น้อง อืม หน่อไม้สดแบบ มันจะลายมืออะยังแสบคือเก่า หอม
ไม่
ไม่เหรอ
ไม่มา
มาจ้าสวยท่านผู้ชมน้อยเดียว
ไม่
อ๋อผู้ดื้อเถอะ ง่ายสวยจังเลย มึงดูสิ อ๋อไม่
ไม่งั้นหนูบิดกล้องนะ
ไม่คุย
ไม่งั้นหนูบิดกล้อง
อย่าไปกดอย่าไปกดไม่กดไม่กดค่ะไม่กดเดี๋ยวแม่กดเองนะ
ไม่หนูกดเอง
โอเคมานั่งก่อนมานั่งก่อนมา
ไม่
ไม่งั้นเดี๋ยวหนูปิดกล้องนะพี่ มันครูเป็นครับ ขวัญอย่าไปทำ ไม่เอาไม่เอา ลูกกันดื้อ
ก้มแล้ว
อืมอ่ะ หาเจ้าใส่กัน
เจ็ด
เมื่อเมื่อกี้ไปไหนมาคะ
เมื่อกี้หนูไปไปเที่ยว
ไปเที่ยวกันที่ไหน
ไปแม่แม่ไม่ได้ไปเหรอ
อืมไม่ไป
เมื่อกี้ไม่ได้ไปเหรอหนูเห็นแม่ไป
ไปไหน
ไปดูแล
ไปธุระกับใคร
นี่ของใคร
ของแม่เอง
ของหมอเอามาซื้อ
อืมโอเคค่ะโอเค
ของแม่เหรอ
จ้าเพื่อนมากวนละจ้าพี่น้องจ้า
ก็หนูหนักใส่อ่ะ
เอออยากใส่กะใส่พี่น้องคะคลิปนี้จ้าตามกะกราบขอโทษขออภัยในการกินมุมม่ามการกินบ่สุภาพหรือว่า
อ่ะใส่เลย
มื้อนี้อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนในจักหน่อยนะคะพี่น้องคะกะกราบขอโทษขออภัยนำด้วยค่ะพี่น้องข้างบ้านเพิ่นม่วนกันเนาะ
ไม่มีทาง
เอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้ค่ะตั้มกะขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องคะพ้อกันคลิปหน้าด้วยจ้าสวัสดีจ้า